ทีมไหนคะเนี่ย
ทีมสามครับผม
โอ้โห
โอเค
ทีมไหนคะ
game แรกนะครับ
เย่
ในการผู้นำเราต้อง
เย่
พิสูจน์ความแข็งแกร่งของเราก่อนนะครับ แข็งแกร่งทางร่างกายนะครับ
อุ้ย
ชายเยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่นิดมาคนละสามพอดีใช่ไหม
เป็นแมนทางนั้น
game แรกเนี่ยผมจะยังไม่บอกว่าทำอะไรนะครับ แต่ว่าให้ให้แต่ละกลุ่มส่งตัวแทนที่คิดว่าแข็งแกร่งที่สุดในกลุ่มนั้นนะครับ ออกมาหนึ่งคน คุยก่อนก็ได้นะ คุยก่อนว่าเฮ้ย
แบบนั้นแหละครับระวังพี่เจ
ครับ
โคตรร้อนเลย ในการกันน้ำเนี่ย
อ่าแต่เวลา โอ้แล้วน้ำแข็งมันน้อยไปหน่อยวะ
No pressure นะคะ
ถ้าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวลุกนะครับ ไม่ไหวออกไม่ไหวออก
อนาคตมันอีกไกลออกไกลก็
ไม่ไหวออกไม่ไหวออก
มันเป็นมายาคติ
โรงพยาบาลมันไกลนะโรงพยาบาลมันไกลอยู่
มันเป็นเป็นไงคะพี่อู๋
สูดหายใจลึก
ยังได้อยู่ไหม
ชิวมากเลย เอาเท่าที่ร่างกายไหวนะครับ เอาเท่าที่ร่างกายไหว
ก๊อฟ ก๊อฟ
หนึ่งนาทีแรกไม่เป็นไร
ช่วยช่วย
เฮ้ยเฮ้ยคนคนอื่นห้ามยุ่งคนอื่นห้ามยุ่ง
มันเป็นมายาคติ
ห้ามยุ่งครับห้ามยุ่ง
อู่มันเป็นมายาคติ
ไม่ไหวออกครับ ไม่ไหวออก
มันไม่ใช่ความ
นึกว่าอยู่แอฟริกา
ไม่ไหวออกนะครับ
ร้อนเลย
หายใจลึก นะโรงพยาบาลมันไกล มันร้อนมันอุ่นมากมันมันเหมือนออนเซ็น ก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาหรอก
จะได้รู้ว่าการมินกันน้ำนะครับ
กามินกันน้ำกามินกันน้ำ
อย่าลืมนะคะให้
ห้ามป่วนห้ามป่วน
ให้นานกว่าคนแรก
ขอแค่ให้นานกว่าคนแรกนั่นเอง
อ่า
เฮ้ยตาออกเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ได้แล้วแต่แล้วแต่
เอาเอาให้มันสม
เราเป็นผู้หญิงอะเรา
ตะกี้มันมันสองนาทีอะไรนะ
เราเติบโตมาจากประเทศเมืองนอก
เอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหว เอาเท่าที่ไหวครับ
บัว
อย่าฝืนอย่าฝืนเอาเท่าที่ไหว
กี่นาทีแล้วใหม่
ไม่บอกแล้วเวลาจะไม่บอก พี่เจไปหนึ่งนะครับ กลุ่มนี้ใช้หลักการอะไรครับผม ไม่มี
เทอร์โมไดนามิก
static static อ๋อ อ่าลักษณะเหมือน เหมือนหอไอเฟลหรือทำนองนี้ไหมหอ อ่า
เป็นกฎข้อที่ศูนย์ของเทอร์โมไดนามิก
เดี๋ยวเวลาอีกแปดนาทีนะครับ
ได้แต่ว่า
โอ้โห อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ กลุ่มนี้กลุ่มนี้ยังลาบอยู่เลยนะ กลุ่มนี้ วางแผนเนี่ยมาเน้นเน้นวางแผน
อันนี้กำลังวางแผนก่อน
อ๋อ
เรามีที่มาที่ไป
นี่ต้องมีเวลาจำกัดด้วยนะ มีเหลือแปดนาที ควรจะเริ่มมีโครงสร้างออกมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่าอ่าเดี๋ยววัดวัดกลุ่มนี้ก่อนนะครับว่า โอ้โห กลุ่มนี้เขาบอกว่าเน้นรากฐานช้าแต่ชัวร์นี่มาจริงๆอ่ะ
ใช้สมองครับผม
อ่าวัดวัดความสูง นะครับ
เราไม่ต้องแข่งกับใคร
ไม่น้องนันอะอธิษฐานอยู่หรือเปล่า
นั่นนะ เราไม่ต้องแข่งกับใครเราแค่แข่งกับตัวเอง
อะไรวะ ตลับเมตรมาด้วย เฮ้ยไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะ
อากิ สี่สิบเก้าเซนติเมตร